สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ อยากไปก็เชิญรังนิกยืนยันไม่รั้งปอบาลั่นแมนยูไม่เคยง้อใครสิไปไสมึงก็ไปโลดกูบ่ห้ามกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดเผยถึงสถานการณ์ระหว่างปอบาและสโมสรที่สัญญาฉบับใหม่ยังคงคลุมเครือนะฮะไม่เลิกเลยนะฮะและมีท่าทีจะจบแบบไม่สวยเสียด้วย รอบเรื่องนี้นะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดใจถึงสถานการณ์ระหว่างปอบาและสโมสรที่สัญญาฉบับใหม่ยังคงคลุมเครือว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยรังนิกออกมาเปิดเผยว่าแม้ปอบาจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญของทีมแต่ก็เป็นเพียงแค่นักฟุตบอลเหมือนคนอื่นๆไม่ได้วิเศษวิโสเหี้ยอะไรเลยแต่เสือกทำตัววิเศษวิโสเหนือกว่าสโมสรซึ่งหากไม่อยากจะอยู่ต่อก็พร้อมที่จะไม่ต่อสัญญาในทันทีสิไปใสมึงก็ไปโลดบอกปอบอีกทั้งนะครับยังเปิดเผยอีกว่าสโมสรใหญ่ๆแบบแมนยูจะไม่โน้มน้าวใครให้อยู่ต่อถ้าหากพวกเขาไม่ต้องการที่จะอยู่ต่อนะครับในกรณีบอกป๊อกมันเฮ็ดมาแล้ว2เทื่อเฮ็ดเวียกผมจะไม่พูดว่าปอบาไม่มีค่ามากพอที่จะรั้งตัวเขาไว้แต่แน่นอนว่าผู้เล่นต้องอยากเล่นให้กับสโมสรและอยู่เพื่อสโมสรด้วยโดยเฉพาะสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องมีใจมาที่หนึ่งสำหรับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากผู้เล่นคนไหนไม่ต้องการเล่นให้กับทีมแม้แต่ในระยะยาวผมคิดว่ามันก็ไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจอยู่ที่นี่ต่อเหมือนเป็นการฝืนใจนี่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่นะคำว่าสโมสรต้องมาก่อนด้วยการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ผมไม่คิดว่าจะมีใครในสโมสรต้องเหนื่อยกับการโน้มน้าวผู้เล่นให้อยู่ต่อมีแต่มึงนี่แหละสร้างแต่ปัญหาบอกปอบถังแต่ในอีกทางนะครับเราก็ต้องมารอดูกันผมก็ได้คุยกับเขาทางโทรศัพท์แค่15นาทีเมื่อไม่กี่วันก่อนรอให้เขากลับมาฟิตเต็มที่ซ้อมกับทีมซะก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปเขาสามารถเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมได้ผมรู้ดีถึงเรื่องนั้นแต่นี่ก็เป็นความจริงสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆทั้งหมดที่เรามีด้วยเหมือนกัน ผมไม่ใช่โค้ชของปอบาแค่คนเดียวเมื่อเขาฟิตสมบูรณ์แล้วผมก็ยังเป็นโค้ชของผู้เล่นคนอื่นอีกด้วยและความทะเยอทะยานของผมก็คือการทำให้พวกเขาเก่งขึ้นพัฒนาผู้เล่นแต่ละคนและสิ่งนี้ก็เป็นไปได้ด้วยการปรับปรุงผลงานของทีมนะครับมึงอย่าเสียโตก็ยังเล็กน้อยหลายบอกปอด ก็เจอคนจริงนะฮะอย่างรับรังนิกนะครับโดยแต่ก่อนนะโอ้โหปอบาอยู่กับโอเลกุนาโซชานะครับ ย่อดากดมอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงว่าเป็นลูกครับแต่ตอนนี้ไม่มีโอเลกุนาโซชาแล้วนะครับเป็นรับรังนิกนะครับกุนซือที่เงียบขึ้นมานะครับที่ไปก็ไปรวดบอกปอดทาง ความลับแตกรังนิกได้คุมแมนยูเพราะชี้เป้าจุดอ่อนของทีม รับรังนิกนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ที่ตกเป็นข่าวได้คุมทีมปีศาจแดงก็เพราะว่าบอกจุดอ่อนของทีมตอนให้สัมภาษณ์ ESPN Sport นะครับรายงานมาว่ารับรังนิกให้สัมภาษณ์กับผู้บริหารของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจุดอ่อนของทีมก็คือตำแหน่งกองกลางจนทำให้เขาได้รับงานเป็นกุนซือชั่วคราวของปีศาจแดงในที่สุด ทั้งนี้ครับแมนยูเคยมีข่าวผูกพันกับกุนซือฝีมือดีหลายคนในตอนที่ปลดโอเล กันนาโซชาออกจากตำแหน่งและหนึ่งในนั้นก็คือรังนิกซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นรับรังนิกที่เข้าวินได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของปีศาจแดงไปจนจบฤดูกาลนี้พร้อมนั่งตำแหน่งที่ปรึกษาไปอีก2ปีกระทั่งล่าสุดนะครับสื่อกีฬาระดับโลกอย่าง ESPN Sport ก็ได้ไปทราบว่าเหตุผลที่ทำให้รังนิกได้งานสำคัญในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาแสดงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนให้กับผู้บริหารของสโมสรที่ได้รับรู้ว่าจุดอ่อนของทีมอยู่ที่ตำแหน่งกองกลางและมองว่าการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางอย่างอามาดูไฮดาร่ามิดฟิลด์ของอาบาลิซิกจุดเบลลิงแฮมห้องเครื่องของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หรือคาวินฟิลิปมิดฟิลด์ของลีดยูไนเต็ดน่าจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้ นอกจากนี้แล้วนะครับรังนิกยังได้แนะนำชื่อของเออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้กับแมนยูอีกด้วยหากต้องการได้กองหน้าคนใหม่ซึ่งการให้สัมภาษณ์ทั้งหมดนี้ก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกประทับใจรับรังนิกก่อนที่จะเลือกตัวเขาในที่สุดนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 11 ธันวาคมนะฮะ